สวัสดีนักลงทุนนะครับ วันนี้ผมอาจารย์กาย Swinging Trader ก็มาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยเป็นประจำทุกวันจันทร์นะ กับรายการ Journey Money เป็นการทำงานร่วมกับทีม Idea Trade บริษัทหลักทรัพย์พายที่เราต้องการให้ความรู้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมโจหัวไว้ว่า PE ฉบับคนขี้เกียจมันจะขี้เกียจขนาดไหนไปดูกันเลยครับ ก่อนที่จะไปดูผมก็จะต้องตัดเข้าสไลด์กันก่อนนิดนึงนะครับ เหมือนเช่นเคยนะ น่าจะเห็น แล้วนะ ฉบับคนขี้เกียจ part 1ด้วยนะ part 1เพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะ ผมก็เลยตัดเป็น2 part นะครับ ไอ้เรื่องของ PE เนี่ย จริงๆแล้วมันยังอยู่ในเรื่องของลงทุนใครว่าเสี่ยงอยู่นะ หรือ risk management นะครับ จำได้ไหมที่ผมเคยสอนไปเมื่อ 3 คลิปที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ต้องคำนวณหา risk reward ratio ให้ได้ต้องมากกว่า 3 ต่อ 1 โดยมีการประเมิน upside downside นะครับ แล้วก็เรื่องของ money management อีกอันหนึ่งแต่ money management ผมยังไม่ได้พูดนะ ผมพูดถึง risk reward ratio กับการประเมิน upside downside ทบทวนกันนิดเดียว สั้นๆนะครับ risk reward ratio คือกำไรคาดหวังจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์หรือคิดเป็นจำนวนเงินเป็นบาทก็ได้นะ หารด้วย stop loss นะ risk reward ratio ต้องมากกว่า 3 ต่อ 1 นะ ถ้าน้อยกว่านี้ผมถือว่า ลงทุนไม่ค่อยคุ้มความเสี่ยงเท่าไหร่นะครับ การประเมิน upside downside มันก็มีอยู่ 2 วิธีด้วยกันนะ ก็คือเรื่องของ technical กับ fundamental นะครับ technical เนี่ยผมสอนไปแล้วก็คือเรื่องของการตี Fibonacci retracement แล้วก็เรื่องของ volume analysis เพื่อให้รู้ต้นทุนของคนส่วนใหญ่ เราจะรู้ว่าเฮ้ยตัว target price ของเราเนี่ยอยู่ตรงไหน stop loss ของเราอยู่ตรงไหนได้นะครับ ทั้ง 2 วิธีเลยนะ วันนี้ผมจะมาสนใจเรื่องของ fundamental บ้างนะ fundamental นะ แต่ fundamental ของผมเนี่ย ผมคงไม่อ่าน 56-1 ในหุ้นแต่ละตัว <laughs> ไม่ไหวนะครับ ขี้เกียจนะสไตล์คนขี้เกียจ เพราะนั้นผมก็เลยมานำเสนอแนวความคิดให้กับพวกเราลองเอาไปปรับใช้กันดูนะ ลองดูว่าผมมีแนวความคิดยังไงกับ PE ฉบับคนขี้เกียจ สำหรับผมนั้น PE เป็นเครื่องมือ บอกความสามารถในการทำกำไรนะครับ ของหุ้นตัวนั้นๆนะ มันสามารถประเมินมูลค่าหุ้นได้ด้วยนะ ถูกและแพง บอกได้เลยถึงว่าเฮ้ย เป็นบาทเลยอะว่า หุ้นตัวเนี้ยถ้า มูลค่าหุ้นตรงเนี้ยมันควรจะเป็นกี่บาท คำนวณเป็นบาทได้เลยนะ แล้ววิธีของผมเนี่ย ง่อยๆตามสไตล์เด็กถาปัดนะเฮ้ยบางครั้งผมก็ส่วนใหญ่ด้วยนะไม่ใช่บางครั้งหรอก คำนวณแล้วได้เท่ากับเป้าโบรกนะอันนี้ขออวดหน่อยนะคำนวณได้เท่ากับเป้าโบรกเลยนะวิธีคนขี้เกียจนั่นแหละ ประเมิน upside downside ก็ได้นะครับ ถ้าเรารู้ว่าตรงไหนหุ้นถูกหุ้นแพงแล้วเนี่ย มันก็ประเมิน upside downside ได้ นะครับ แล้วก็สามารถกำหนดกลยุทธ์ได้ด้วย ยิ่งหุ้นถูกเราก็ลงทุนระยะยาวได้ดี แต่ถ้าหุ้นตัวนั้นแพงแล้วเนี่ย พอเรารู้ปุ๊บ เราก็อาจจะเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ ถึง stop loss เราก็ต้องออก อย่าดื้อนะครับ อย่าดื้อถือไปอะไรอย่างนี้นะ สิ่งที่ผมอยากจะมาปรับทัศนคติของพวกเรานิดนึงก็คือ หยุดเปรียบเทียบ PE ของหุ้นที่เราสนใจอยู่กับ PE หุ้นตัวอื่น หรือกับ SET หรือ sector เพราะว่าการทำมาหากินเนี่ยเรื่องการทำมาหากินเนี่ย มันไม่เหมือนกัน PE หุ้นบริษัทของเราเนี่ยอาจจะ เป็นหุ้นกลุ่มแบงก์ก็ได้ เราจะไปเปรียบเทียบกับหุ้นกลุ่มพลังงานมันก็ไม่ใช่ถูกไหมหรือยิ่งไปเปรียบเทียบกับเซ็ตอย่างเงี้ยโหเซ็ตมีหุ้นตั้งกี่ร้อยตัวใช่ไหม แล้ว บริษัทต่างๆก็ทำมาหากินคนละแบบเลย เราก็ไม่สามารถไปเปรียบเทียบกันได้อยู่แล้วนะครับ แล้วผมดูอะไร ผมดูแค่ไอตัว PE ของเราณปัจจุบันเนี่ย เทียบกับ PE ของหุ้นตัวเราเนี่ย ในอดีตที่ผ่านมาว่ามันลดลงหรือเปล่า ถ้าราคาเท่าๆกันPE มันลดต่ำลงเนี่ยเยี่ยมเลยนะครับ หรือว่าถ้า PE ตรงนั้นน่ะกระโดดลงไหม เราสามารถดูได้ทุกๆ1ไตรมาสนะ1ไตรมาสนะ หลังประกาศงบการเงินนั่นแหละนะเราจะเห็นว่า PE มันมีกระโดดลง ถ้ายิ่งกระโดดลงเยอะๆ ยิ่งดีความสามารถในการทำกำไร เขาทำได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆ แต่กระโดดขึ้นไม่เอานะ ความสามารถในการทำกำไรของเขาลดลงนะ หรือกระโดดลงเป็นศูนย์ก็ไม่เอานะ กระโดดลงเป็นศูนย์นี่ก็แปลว่าความสามารถในการทำกำไรเขาดีเยี่ยมเลย พลิกจากกำไรเป็นขาดทุนนะ กระโดดลงเป็นศูนย์ไม่เอานะครับ ซึ่ง PE ที่ผมจะใช้เนี่ยมันก็คืออยู่ในกราฟเทคนิคนั่นแหละนะครับ ก็ยังไม่พ้นเทคนิคนะ ก็สามารถดูในกราฟได้เลยนะ เราสามารถ ใส่ indicator ที่ชื่อ PE ได้นะครับสำหรับคนที่ Advanced แล้วสามารถพิมพ์จุด PE ตรงนี้ได้เลยจุด PE นะ หรือใครยังไม่ชำนาญในการใช้โปรแกรมเนี่ย ก็กดคลิกขวา นะครับ คลิกขวา หรือกดเครื่องหมายบวกก็ได้ add indicator to new panel เลือก data เลือก PE ก็จะได้ PE เส้น PE ตรงเนี้ยขึ้นมานะครับ เส้น PE ตรงนี้ขึ้นมา แล้วผมจะให้ใส่ 2 เส้นนะครับ ก็คือ high high value กับ low low value โดยการนะ เอาเมาส์ไปคลิกที่ PE แล้ว มันจะขึ้นคำว่า add indicator source เห็นไหม source PE ขึ้นมา เราเลือก general indicator เลือก high high value หนึ่งครั้ง แล้วก็ทำอีกขั้นตอนเหมือนเดิมนะ add indicator source PE general indicator แล้วก็เลือก low low value นะครับ เท่านี้มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ มันจะมี 2 เส้นออกมา แล้วก็ period ก็เป็น 14 มันคือ default ของโปรแกรมนะ แล้วก็ P ตัวเนี้ยเอ้ย low low value ตรงเนี้ยยังใช้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็น ไม่ใช่ source PE นั่นเองนะ เราต้องไปปรับคุณสมบัติของ 2 เส้นนี้ก่อน โดยการคลิกขวานะครับ เลือก indicator property นะครับ แล้วก็ เลือก high high value นะ ปรับตรงนี้เป็น 200 200 วันทำการนะ แล้วก็ เลือกซอสตรงนี้เป็น PE นะครับ low low value ก็เช่นกันนะ ปรับ period เป็น 200 เลือกซอสตรงนี้เป็น PE แล้วก็ปรับสีปรับขนาดเส้นได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ ส่วนตัวผมใช้เส้นแดงกับเส้นเขียวนะ เส้นแดงเป็น high high value เส้นเขียวเป็น low low value นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูคืออย่างนี้ครับ ก็คือ สมมุตินะ ราคาหุ้นตัวนี้อยู่ที่ 33 บาทนะครับ ปัก อดีตที่ผ่านมา PE เคยอยู่ที่ 10 เท่า ปัจจุบัน ราคาอยู่ที่ 33 บาท 34 บาทเนี่ยPE อยู่ที่ 8.5 เท่า แค่นี้มันก็ถือว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้ถึงราคาเท่ากันนะ แต่หุ้นตัวนี้ ถือว่าถูกกว่าตัวเองในอดีต ถูกกว่าตัวเองในอดีตนะ เป็นไง แค่นั้นเอง แค่นั้นเองนะ ดู PE แบบง่ายๆ แค่นี้แหละ ตามสไตล์คนขี้เกียจ เราก็เลือกหุ้นที่อยู่ไล่เลี่ยไล่เลี่ยกับเส้นสีเขียว ยิ่งลดลงยิ่งดีนะครับ ยิ่งลดลงยิ่งดี แต่ถ้าราคาหุ้นขึ้นแล้ว PE ขึ้นไปแบบเนี้ย มันอยู่ติดเส้นแดงอย่างเงี้ย ผมไม่แนะนำดีกว่า ผมจะเอาไว้กำหนดกลยุทธ์ถ้าใครจะเล่นสั้น อยากจะเก็งกำไรระยะสั้น แบบเนี้ยก็โอเค แต่ถ้าหลุดสายเทคนิคนะ ก็ควรจะ stop loss ทันที เพราะว่าหุ้นตัวนั้นอยู่ในโซนแพง แต่ถ้าหุ้นอยู่ในโซนใกล้ๆเขียวเนี่ย downside มันจำกัดแล้วอะ หรือหุ้นตัวนั้นมันค่อนข้างถูกนะ เราก็สามารถลงทุนระยะยาวได้นะครับ ผมจะให้ดูเคส ตัวหนึ่งนะครับเป็นเคสคลาสสิกเลยนะ ก็คือหุ้นตัวนี้เคยอยู่ที่ราคา 3 บาท ตอนนั้น PE อยู่ที่ประมาณ 56 เท่า เขาวิ่งขึ้นไปถึง 21 บาท กี่เด้งอ่ะ 7 เด้ง เห็นไหม เป็นไง แต่ PE อ่ะเขาลดลงเรื่อยๆ จาก 56 เท่าลงมาเหลือ 12 เท่า แต่ถ้าเราเรียนมาว่า เฮ้ย PE ที่ถูกอ่ะมันต้องต่ำกว่า 10 หุ้นแบบนี้เราก็จะไม่ได้ซื้อ เห็นไหมเราจะไม่ได้ซื้อเลยนะ เพราะว่าหุ้นตัวนี้มันแพง เราก็จะมาดูว่า ให้เราสังเกตนะ หุ้นตัวนี้มัน PE มันกระโดดลงเรื่อยๆ เห็นไหม PE มันกระโดดลง กระโดดลง กระโดดลง แปลว่าความสามารถในการทำกำไรเขาดีขึ้น เรื่อยๆ ในการประกาศงบการเงินนะ หลังจากประกาศงบการเงิน PE ก็จะออกมาแบบนี้ ยิ่งขึ้น หุ้นตัวนี้มูลค่ายิ่งถูกลง แบบนี้นะ มันเหมือนกับค่าสายเทคนิค เราจะเจอคำว่า divergence ใช่ไหม อันนี้เป็น bullish divergence ก็คือราคาหุ้นขึ้นแต่ indicator ลดลงแบบนี้ ถือว่า เป็น bullish divergence ก็ได้นะ ใครอยากเรียกนะ divergence ก็มาเนาะ อีกอันหนึ่งนะ ก็เคสคลาสสิกเหมือนกัน ราคาลงแต่หุ้นตัวนี้ PE สูงขึ้นเรื่อยๆ PE สูงขึ้นเรื่อยๆ ติดขอบแดงเลยอ่ะ ติดขอบแดงอยู่เกือบตลอดเวลา แปลว่า หุ้นยิ่งลงราคา มูลค่าเขายิ่งแพง มูลค่าเขายิ่งแพง หุ้นแบบนี้ ถ้าเราจะเก็งกำไรก็เก็งกำไรระยะสั้น แต่ไม่แนะนำให้ลงทุนระยะยาว เพราะว่า upside อ่ะ ก็คือตรงเนี้ยเส้นแดงของผมมันเหมือน upside แล้วก็เส้นเขียวคือ downside อ่ะ จะเห็นว่าถ้ายังติดเส้นแดงแบบนี้โห upside จำกัด downside มันค่อนข้างลึกนะครับแบบนี้นะ หรือเคสปกตินะ ถ้าราคาขึ้นลง ขึ้นแล้ว PE ขึ้นตาม ราคาลงลงPE ลงตามแบบนี้ แบบนี้ก็ไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรนะครับ ไม่ได้มีนัยสำคัญอะไร แล้วที่สำคัญก็คือ เราอย่ามาอ้างนะว่าเฮ้ยตรงเนี้ยหุ้นฉันถูกแล้ว เพราะอาจารย์กายบอกว่าเฮ้ย PE มันอยู่ติดแบบเส้นเขียวแบบเนี้ยฉันเข้าซื้อเลย ช่วยดูเทคนิคก่อนด้วยนะว่าราคาตอนนั้นอยู่ในแนวโน้มขาลงหรือเปล่า ถ้าอยู่ในแนวโน้มขาลงอ่ะเรายังไม่ต้องรีบซื้อ เพราะว่าเกณฑ์ PE อันเนี้ย ผมเป็นเกณฑ์เลือกไม่ใช่เกณฑ์การซื้อขายนะ อย่าเอามาปนกันนะครับ แล้วจะมีนักลงทุนบางท่านถามว่าเฮ้ยแบบนี้เราต้องลาก หุ้น เข้ามาในกราฟทุกอันเลยหรือเปล่าทุกตัวเลยหรือเปล่า ก็บอกเลยครับว่าก็ต้องดูทุกตัวนะแต่เรามีวิธีลัดนิดนึง วิธีลัดก็คือการสแกนหาหุ้นที่ PE มันค่อนข้างต่ำลงนะ โดยฟังก์ชัน total scan นะ total scan นะครับ พอกด total scan ปุ๊บ มันจะออกเป็นหน้าต่าง total scan ขึ้นมา แล้วก็จะมีรายชื่อหุ้นจาก condition เดิมที่ของ default โปรแกรมเขาตั้งขึ้นมานะครับ เรากด condition ตรงนี้ เราก็กด clear กด clear นะ หลังจากนั้นเราก็ไปโหมด fundamental นะ เลือก PE เสร็จแล้ว เราก็เลือกตรงนี้น้อยกว่า อย่ามากกว่านะ น้อยกว่าครับ เราก็เลือก PE average นะครับ PE average มันมี 30 60 แล้วก็ 90 วัน เลือก 90 วันทำการไปเลยนะ เอานานที่สุดไว้ก่อน แล้วเราก็จะได้รายชื่อหุ้นที่ PE ตอนนี้น้อยกว่าค่าเฉลี่ยในรอบ 90 วันทำการที่ผ่านมานะครับ ก็คือ 1 ไตรมาสนั่นแหละแล้วเราจะประหยัดเวลาในการหาหุ้นที่จะต้องลากหุ้นเข้ามาดูเช็คเป็นกราฟนะครับอันเนี้ยสามารถดูได้นะครับขอสรุปสักนิดนึงนะสำหรับ part แรกนะ PE ที่ผมอยากจะบอกก็คือมันเป็นเครื่องมือในการดูความสามารถในการทำกำไรของบริษัทจดทะเบียน มันสามารถประเมินมูลค่าหุ้นได้นะ ดูหุ้นถูกหุ้นแพง ประเมิน upside downside ก็ได้นะ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่า เฮ้ย PE ตอนนี้ PE ตอนนี้นะ PE ตอนนี้มันถูกกว่า PE ในอดีตหรือเปล่า ถูกกว่าหรือเปล่า แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเราอย่าเทียบ PE ระหว่างหุ้นของเรากับภาพรวมตลาด หรืออย่าคิดเป็นตัวเลขว่าเฮ้ยตอนนี้ PE มัน 20 เท่า มันถือว่าแพง เพราะเราเคยเรียนรู้มาว่า PE ต้องต่ำกว่า 10 ถึงจะดีอะไรแบบนี้นะ เราจะดูPE ของตัวเองดูเป็นกราฟนั่นแหละ ถ้ามันถูกมันต่ำกว่าตัวเองในอดีตก็โอเคเลยนะ เราสามารถกำหนดกลยุทธ์ได้ อันนี้ก็เป็น PE ฉบับคนขี้เกียจแบบผมเอง <laughs> สไตล์ Swinging Trader เนี่ยแหละ ก็พวกเราลองเอาไปปรับใช้กันดูนะ แล้ว part ที่ 2 เราจะประเมินมูลค่าหุ้นจาก PE ก็รอติดตามชมนะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สนใจสอบถามเพิ่มเติม สแกน QR Code ได้เลยค่ะ